30เนาะ แต่ว่าคอร์สจากพรุ่งนี้ไป เป็นของ ผู้ปกครองระดับเข้มข้นคือไปต่อได้เลย5วันที่อาสมมาตาที่ปักธงชัย ไปที่นั่นก่อนก็ได้แล้วมาต่อที่นี่ มาต่อที่นี่ก็ได้ไปที่นั่น5วันมาต่อที่นี่5วัน ก็อันนี้คือความหมายของการภาวนาอามาก็อยากจะทำในจุดนี้แล้วตอนหลังมาก็ทำเรื่องนี้เข้มข้นขึ้น นะ แล้วก็เข้มข้นดูแลจัดการในเรื่องนี้ดังนั้นวันวันนึงที่มาอยู่ที่วัดเนี่ยงานก็จะหนักกว่าถ้ามาที่นี่เหมือนมาได้พักนะ ทำงานได้พักที่นั่นงานหนักก็เพราะว่ามันกำลังก่อสร้าง พอคิดถึงว่าทางอาสมศิลป์ของเราจะขึ้นไปเดือนพฤศจิกาก็จะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่พักก็รีบสร้าง ศาลาเพื่อที่จะตั้งรับนะ คือศาลาหลังมันเดิมมันเล็กๆนะคือก็เลยจะทำให้มันโตขึ้นมาเพิ่ง ย้ายจาก ที่ถ้ำแสงเทียนไปทำที่นั่นเมื่อ 2-3 ปีนี้เองก็หลายอย่างเพราะอยู่บนเขา น้ำก็เอาขึ้นไปยากไฟก็เอาขึ้นไปยากวัสดุก็เอาขึ้นไปยากก็พยายามก็เลยเป็นงานหนักหน่อยนึงนะ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จึงอยากจะให้เรา ได้ศึกษาไว้เพื่อ การทำใจให้ปกติได้ในทุกสถานการณ์ เพราะสถานการณ์ที่จะทำให้จิตของเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่สบายเนี่ยมีได้ตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราเนี่ยเต็มไปด้วยคนมีสติหรือคนขาดสติ คนขาดสติทั้งนั้นใช่ไหมเพราะสติขาดแล้วสิ่งที่มากระทบเราก็คือ ภาวะสุคติหรือทุคติ ทุคติและประเภททุคตินี่มีกี่ประเภท มี4ประเภทใช่ไหมประเภทหนึ่งประเภทพูดกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็เรียกว่าประเภทเดรัจฉาน ประเภทที่สอง ใช้แต่อำนาจตัวเองข่มขู่ ผู้ด้อยกว่าพวกอสูรและอสุรกาย ประเภทที่สามเอาแต่ได้ เงินเดือนออกมาในฉันจะเอาหมดนะ แล้วก็อะไรที่ฉันได้เป็นดีว่างั้นเถอะ ถ้าหากว่าเสียรู้สึกเสียนิดหน่อยไม่ยอม พวกเปรต แล้วประเภทที่อารมณ์เสียบ่อยๆมีอะไรก็อารมณ์ขึ้นทันทีมีอะไรก็อารมณ์ขึ้นทันทีพวก สัตว์นรกอยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเองมีไหมที่บ้าน ตัวเล็กตัวใหญ่ <laughs> ไม่ต้องไปหายากแล้วนะ <laughs> เจ้าอารมณ์ก็เข้าหายากเหลือเกินพูดอาจจะพูดแต่ละทีต้องหาจังหวะพูดหรือพูดผิดจังหวะก็โดนด่าโดนอะไรอารมณ์เสียทันทีเลยนะเพราะไฟนรกมันพร้อมจะดีดพรึบทันทีนะผิดจังหวะนะ อันนี้น่ากลัวอบายภูมิแบบนี้ไม่ต้องไปรอว่าตายแล้วไปเจอใช่ไหมไอ้โดนทุกวันนี้เราก็แย่อยู่แล้ว นี่ก็เรียกว่าคนขาดสติพร้อมที่จะไปอบายภูมิได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถามว่านรกมีจริงไหมแล้วไอ้คนที่ไปเจอแบบนี้มีจริงไหม มันก็ ร้อยทั้งร้อยพันเปอร์เซ็นต์นะที่ว่าที่พระโสดาบันไม่ตกนรกเพราะท่านเห็นเหล่านี้ชัดแล้วท่านเชื่อ ใช่ไหมแต่คนที่ไม่ใช่พระโสดาบันเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนรกไม่จริงอาจจะ เป็นนิทานหลอกเด็กก็ได้ตรงนี้ ก็เลยไม่เชื่อก็เลยก็ทำนรกกับเขาขึ้นมา ก็ไม่ต้องไปดูไฟเหล่านี้ถ้ามันไม่ดับซะก่อนที่จะ เราจะสิ้นลมนะมันก็จะไหม้เราต่อในชีวิตต่อไปแหละ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนโกรธคนโมโหคนพูดไม่รู้เรื่อง ดึงดันมีมานะทิฏฐิเอาชนะค้าขานเราเคยมีมาทั้งนั้น ความโลภความอยากได้เกินขอบเขตแล้วก็มีมาความ มีใช้อำนาจ ความได้เปรียบของตัวเองไปข่มขู่ไปคุกคามไปเอาเปรียบผู้อื่นแล้วก็มีมาทั้งนั้น ความเป็นเดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกมันมีอยู่ในคนทุกคนน่ะ ที่ประการสำคัญว่าเราจะได้เปลี่ยนได้ไหมถ้าเราไม่ภาวนานี่มันเปลี่ยนยากนะ ถ้าศีลธรรมในระดับธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนได้น้อยมากแต่ถ้าเราภาวนามันเปลี่ยนได้เยอะเลยทีเดียว โดยเฉพาะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลย แต่ถ้าต่ำกว่าพระโสดาบันมันก็เปลี่ยนได้เป็นบางตัว ที่มันเบาก็เปลี่ยนได้แต่ลึกๆหนักๆก็เปลี่ยนไม่ได้ นะ แต่ว่าพระโสดาบันก็ยังไม่พ้นทุกข์นะก็ยังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่เพียงแต่ว่าหนึ่งพระโสดาบันเป็นไง ละอะไรได้ ความถือเนื้อถือตัวพระโสดาบันละได้เขาจะว่าเขาอยู่ถูกเหยียดหยามก็ทำใจได้ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่ขุ่นได้ง่ายนี่พระโสดาบันมีข้อนี้ อันที่สอง ไม่สงสัยในเรื่องของนรกสวรรค์ พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้า หรือจิตวิญญาณตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนี่ไม่สงสัย ภาวะนี้เห็นชัดเลยว่าต้องมีแน่นอน นี่ พระโสดาบันต้องมีอันนี้อันที่สาม ไม่ ยึดติดในสิ่งที่ความดีที่ตัวเองทำไปแล้ว ฉันทำความดีมาเยอะเนี่ยแค่นี้ให้ฉันไม่ได้เหรอ ฉันช่วยคุณมาเยอะแค่นี้ช่วยฉันไม่ได้เลยนี่แสดงว่ายังติดในสิ่งที่ดีอยู่ใช่ไหม ฉันเลี้ยงแกมาเยอะนะให้สมบัติก็เยอะแล้ว ทำแค่นี้ไม่ได้เลยเกิดขุ่นมัวขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าพระโสดาบันยังไม่ใช่อย่างนี้พระโสดาบันมีหน้าที่ทำดีก็ทำไปเขาจะดีกับเราหรือไม่ดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเขาแต่เราได้ทำดีกับเขาก็หมดหน้าที่แล้วเลี้ยงลูกมาดีที่สุดแล้วแต่ลูกจะดีกับเราเราเป็นเรื่องของลูกไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทวงบุญคุณกับใคร นี่พระโสดาบันไม่มีในสิ่งนี้แต่ถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่ ก็ความเป็นโสดาบันยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะนั้นถึงแบ่งพระโสดาบันเป็น3ประเภทไง คนไหนสมบูรณ์ข้อที่1ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยเป็นเอกพีชี คนไหนยังสงสัยอยู่คือส่วนใหญ่หายสงสัยแต่บางอย่างยังมีอยู่ ยังเป็นโสดาบันประเภทโกลังโกละ แล้วอันที่3พระโสดาบันยังยึดดีถือดีอยู่บ้างในบางยึดดีในความดีที่ทำมาบ้างเขาว่าอะไรแรงๆก็กระทบโอ้แหมอุตส่าห์ทำดีมาตั้งเยอะ เข้าวัดถือศีลฟังธรรมแต่ที่แท้นิสัยไม่เอาไหนเลยปากมือถือสากปากถือศีลกระทบข้างในตึ้งเลยใช่ไหมเราทำมาคุณอยู่ข้างในมึงว่ากูได้กูทำดีแต่ก็ไม่แสดงออก นี่เป็นพระโสดาบันประเภทที่3ประเภทที่3เราสัตตคตุปรมะคิดไปอีก7ตลบกว่าจะดับใจลงได้ เอาความคิดเรื่องนั้นไปคิดอีกตั้ง7ครั้งถึงจะดับลงได้เนี่ยเขาเรียกสัตตคตุปรมะไง ยังคิดยังปรุงแต่งอยู่ในสิ่งที่เขาว่ามา แต่ถ้าพระโสดาบันชั้นหนึ่งนี่2ข้อนี้ไม่มีไม่สงสัยแล้วก็ไม่ติดยึดในความดีเรียกว่าเอกพีชี แล้วกุลังกุละสัตตคตุปรมะ นั้นเราจะเห็นว่าในพุทธศาสนาเราเต็มไปด้วยเหตุผลหลักการที่ชัดเจนมากเลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ลึกลับซับซ้อนอะไรแต่เนื่องจากว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ เรายังศึกษาเรื่องนี้อย่างน้อยไปในเรื่องของการภาวนา ก็จึงอยากสนับสนุนให้ว่าเราเนี่ยต้องรีบทำแล้วเพราะว่าอะไรอีกหลายอย่างในพุทธศาสนาที่เราไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเลย ต้องรีบทำต้องรีบศึกษานะ ดังนั้นใน วันนี้เป็นวันสำคัญทางประเพณีอาจจะไม่ใช่วันสำคัญทางพุทธศาสนา เป็น วันสำคัญในทางลัทธิประเพณีของไทย เป็นพุทธประเพณีคนไทยนับถือพุทธประเพณีนะยังไม่ได้นับถือพุทธศาสนานะแต่คนไทยที่นับถือพุทธศาสนาจริงๆยังไม่ถึง 10% อีก 80% ยังเป็นพุทธประเพณีอยู่คือทำตามประเพณีพุทธอ่ะ แต่ว่ายังไม่เป็นพุทธแท้คือยังไม่ถ้าคนไหนเริ่มปฏิบัติภาวนาแล้วทำใจได้นั่นแหละ เริ่มเป็นพุทธแท้แล้ว ถ้ายังทำใจไม่ได้ในสิ่งที่มากระทบยังไปตามกระแส ของความโลภความโกรธความหลงอยู่เขื่อนยังไม่สูงพอยังไม่ถึง 25% อาจจะเขื่อนท้องไร่ท้องนาเขื่อนห้วยเขื่อนฝายเขื่อนอะไรไปอย่างเงี้ยนะแต่ยังไม่ได้เขื่อนที่สามารถจะกัดกั้นแม่น้ำได้ทั้งแม่นะ ยังไม่สูงพอถ้า25 เมตรขึ้นไปได้เขื่อนใหญ่พอสมควรนะ ไม่ต้องพูดถึง100 เมตรแหละ ดังนั้นก็พอได้อยู่ได้กินระดับหนึ่งแต่ว่าถึงหน้าแล้งมาน้ำแห้งก็ไม่มีน้ำใช้แต่พระโสดาบัน25 เมตรนี่หน้าแล้งมาก็ยังมีน้ำใช้แล้ว นะ หมายความว่าหน้าแล้งของใจคือมันเกิดตอนไหนคนเราก็มี3ฤดูกาลนะ ฤดูฝน ฤดู แล้งและฤดูหนาว ฤดูฝนนี่ก็คือกระแสแห่งความพอใจคือราคะชุ่มโชก ฤดูแล้งคือตอนที่เราเสียอกเสียใจจิตใจเหี่ยวแห้งจิตใจขุ่นมัวจิตใจเศร้าหมองจิตใจหม่นไหม้ ขณะนั้นฤดูแล้ง และถมตมทุกข์ แล้วในช่วงไหนที่เรา มีความหลง ในทางที่ผิดหลง เสพหลงสนุกหมกมุ่นในสิ่งที่สิ่งเสพติดมัวเมาทั้งหลาย อันนี้เป็นฤดูกาลของโมหะ ก็มี3ฤดูกาล ในฤดูกาลภายนอกเนี่ยมันช่วงละ3 เดือน4 เดือนครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ฤดูกาลภายในอาการของจิต3ลักษณะเนี่ยมันเลือกไหม เกิดทุกเวลา นั่นฤดูกาลทางจิต เกิดได้ทุกเวลาแต่ฤดูกาลทางภายนอกนะ3 เดือน4 เดือนครั้ง จะเห็นว่าฤดูกาลอันนี้น่ากลัวมันเปลี่ยนตลอดเวลาใช่ไหม บางอย่าว่าบางวันนะบางชั่วโมง ไม่รู้กี่ฤดูผ่านไปนะ เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจเดี๋ยวเพลินเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวหลงเดี๋ยวอะไรต่างๆในชั่ววินาทีมันเปลี่ยนไปถึง3ฤดูกาลได้เลย ดังนั้นเราจึงประมาทไม่ได้ถ้าเราไม่ภาวนาเราไม่เท่าทันในสภาวะจิตเนี่ยเรามีความสุขน้อยมาก แต่ถ้าเราได้เจริญภาวนาทำใจอยู่เป็นประจำจากขั้นต่ำสุดไปถึงสูงสุดเราจะเป็นมนุษย์ ที่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆและทำประโยชน์ได้ด้วยนะ เพราะนั้นหลวงพ่อพุทธทาสท่านกล้าประกันว่าในโลกนี้ถ้ามีพระโสดาบันสัก 20% นั้นว่าโลกนี้เย็นลงเยอะเลยว่างั้น หมายความคนที่ทำใจได้มีเยอะขึ้นนะ อย่าเอาแต่โลกในประเทศนี้ก็แล้วกันนะประเทศไทยเนี่ย คนที่ทำใจได้มีเยอะขึ้นหรือยัง ทำใจได้แล้วแต่ว่าสักกี่เรื่องเนาะ เรื่องลูกไปทำผิดทำชั่วเนี่ยอาจจะทำใจได้แต่เรื่องสามีไปทำผิดทำชั่วนอกใจเนี่ยทำใจยากหน่อยอะไรตรงนี้ เรื่องเสียเงิน 300,000 500,000 30,000 50,000นี่พอทำใจได้ เสีย3 ล้าน 5 ล้านนี่อาจจะทำใจไม่ได้ตรงนี้มันก็อยู่ระดับของการสูญเสียเหมือนกันว่าในระดับไหนทำใจได้แต่ทำใจได้ทุกระดับ นี่อันนี้คือเรียกว่าเป็น ขึ้นไปตั้งแต่พระโสดาบันเป็นพระอรหันต์เลยทีเดียวนะ ดังนั้น ในช่วงเช้านี้เราเริ่มต้นด้วยการ ภาวนามยปัญญาแล้วก็มาเป็นจินตามยปัญญาแล้วเป็นสุตตมยปัญญาในช่วงท้าย แล้วรายการวันนี้หลังจากนี้ไป 7 โมงถึง 8 โมงครึ่งเป็นช่วงของ งานเช้า แล้วก็จาก 8:30 นไปถึง 11 โมงเป็นช่วงการภาวนาร่วมกัน แล้วก็ 11 โมงถึงเที่ยงเราจะ รับอาหารร่วมกัน เสร็จธุระ ทานอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วไปที่เราก็ประมาณบ่ายโมง เราภาวนาไปถึงประมาณสัก เราเท่าไหร่ดี 3 โมงหรือ 4 โมง 4 โมงนะ ถึง 4 โมง ช่วง นั่งสัก2 ชั่วโมงเดินได้2 ชั่วโมงก็หมดละ แล้ว 10 โมงถึง 6 โมงเราก็มานั่งเสวนากันว่าวันเดย์รีทรีตวันนี้ใครทำใจอะไรได้บ้างก็มานั่งคุยกันโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วนะก็อยากให้เชิญเข้าร่วม one day retreat ที่ทุกคน แล้วจาก 6 โมงไปก็มาก็เดินทางต่อไปที่ลานธรรมของที่เวิลด์เทรดนะใกล้ๆกับเวิลด์เทรด เขาก็มีรายการ100 ปีฉลอง100 ปีครบ100 ปีของสังฆราชเขาไปจัดกิจกรรมที่นั่น แล้วก็กิจกรรมแรกที่เขาทำนั่นว่าคุณ ก๊อฟอัครามาตยคุณคุณโจรจันไดคุณอะไร 3-4 คนเนี่ยเขาจะอภิปรายเสวนากันก่อน แล้วจบรายการนั้นก็จะเป็นการทำวัดสวดมนต์จากพระเรา พระเราทำวัดสวดมนต์เสร็จก็ฟังบรรยายธรรมแนะนำกรรมฐาน อาจจะไปถึง 2-3 ทุ่มอาจารย์นะตอนเย็น อาจจะถึงก็พวกเราก็อาจจะ ไปเป็นอะไร ภาษาเขาเรียกเป็นหางเครื่อง เราไปร่วมกิจกรรมฉลองงาน100 ปีของสังฆราชนั่นเองนะ เดี๋ยวภาษาหยาบๆว่าหางเครื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะหลวงพ่อไม่ใช่นักร้องเสียงดีอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลาย ในการที่เราได้ เจริญภาวนารักษาศีลแบบนี้เราก็สวด ส่วนอุทิศส่วนกุศลให้กับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ด้วยการ สวด แล้วก็ เอาหนังสือแจกกันอีกรอบหนึ่งนะเอาหนังสือแจกต่อไปข้างหลัง หน้า19นะ สวดอุทิศส่วนกุศล หน้า19มาจะขึ้นบทนะ อันธรรมยังสภะปฏิทานาคาทายโยพนะมาเส บุญญาสิทานิกาตัสสยานัญญานิกาตานิเม เตสัญญาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วน
แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะ
ไมหังมาตาปิตาทโย พยาธิทาวาอัญเยมัชฌตะเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกาสมิงเทภูมาจตุโยนิกา ปัญเจกาจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิฆานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง จิมังนาปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใด รู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใด ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ อินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุเวราสุขาชีวิโน เขมาปะทันจาปะปนตุเตสาสะสิสตังสุภา ที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ต่อไปก็กล่าวคำอุทิศส่วนกุศล เพราะช่วงเช้านี้อาหารเช้ามื้อนี้นี่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้ กับ บรรพบุรุษของเราที่มารอแล้วใช่ไหมที่พูดไปเมื่อกี้แต่เราจะ ไม่ได้เตรียมมาแต่เราได้ซื้ออาหารเป็นชุดจากอาจารย์ประภัสที่เตรียมไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเราไปถวายตรงนั้น ส่วนที่ใครจะ ถวายเท่าไหร่นั่นตอนบ่ายตอนก่อนเพลเราจะถวายทอดผ้าป่าใช่ไหมก็ไปรวมสมทบกันตรงนั้นเพราะนี้เชื่อไว้ก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> เอาไปจ่ายกันตรงนั้น เราจะเมื่อกี้นะเราปฏิบัติจาก 8:30 นไปถึง 10 โมงจาก 10 โมงไปถึงเพลนี้เราจะทำพิธีถวายผ้าป่า แล้วก็ถวายปัจจัยไทยธรรมที่เราบริโภคไปก่อนตรงนั้นพร้อมกันเลยตอนนี้เราทำพิธีถวาย ที่หนังสือไปหน้าเท่าไหร่จำได้ไหมกับเขาถวายหน้า200เท่าไหร่209ใช่ไหม208หรือ209นั่นแหละ ถวายสังฆทาน209อ่ะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วก็ว่าคำถวายพร้อมกัน แต่ว่าหนังสือนี้ตรงกับหนังสือพระแสงเทียนหรือเปล่านะ208 209ก่อนถวาย209นะ อ่ะว่าพร้อมกัน นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต เตยะทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ สังฆทานังกตวาโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิเตยทานานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอ น้อมถวายซึ่งเครื่องไทยทานเหล่านี้แด่พระสงฆ์เพื่อเป็นสังฆทานขอพระสงฆ์จงรับซึ่งเครื่องไทยทานเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ถือว่าเราได้ใส่บาตรแล้วนะในเช้านี้เดี๋ยวพระก็ลงไปรับประเคนข้างล่างใช่ไหม ข้างบนหรือข้างล่าง ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ที่เหลือจากพระรับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราจะรับเหมือนกัน เราได้รับก็บรรพบุรุษเราได้รับนั่นเองนะเราได้ทานบรรพบุรุษเราได้ทานเพราะบรรพบุรุษของเราก็มาเกิดในตัวเรานี่เองถ้าเราทานให้สบายบรรพบุรุษของเราก็สบาย เพราะนั้นจะรับพรทีหลังรับตอนนี้เลย รับเลยเนาะ เตรียมตัวรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังห่วงน้ำดีเต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เกวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้สันนั้นอิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน ปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานิโชติรโสยธา เงินแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเดมภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอ
ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังพรสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้เป็นนิจอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานัง เมื่อบุคคลได้มาระลึกถึงคุณอุปการะ ท่านได้ทำแล้วแก่ตนในการก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้ ทำกิจนี้ของเราผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรของเราดังนี้ ทาคีนังทัชชาปุเพกตะมนุสรังก็ควรให้ทักษิณานุปาทาน
เพื่อผู้
ที่ลาโลกนี้ไปแล้วนั้นนะหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้อง ก็ดีความเศร้าโศกก็ดีหรือการร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดีบุคคลไม่ควรทำทีเดียวนาตังเปตานะมัทายา เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วเอวังติทันติยาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นอายัญชาโคทักขินาทินา ก็ทักษิณานุปาทานนี้แล อันท่านได้ให้แล้วสังคัมหิสุปฏิทิตา ปฏิสถานไว้ดีแล้วในสงฆ์ คาตังหิตายาสาธานาโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอด
กาล ตามฐา
นะโสยติธรรมโมจายังนิทัสสิโต ญาตินั้น
ท่านได้แสดงให้
ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้ว ตานะมุชาจากตาอุราลา และบูชาอย่างยิ่งท่านได้แล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วนั้น อรัญจาภิกขุนามอนุปทินังกำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้ชมให้แล้วด้วยตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ บุญไม่น้อยท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้ภวัตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพะ
มงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่า
เทวดา
ทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ตอนนี้ถือว่าเราได้ถวาย ไทยธรรมกับพระสงฆ์แล้วแล้วก็ได้ทำขันข้าวขันสลากขันอะไรเนี่ยถวายกับพระสงฆ์แล้วในนามของการจัดรีทรีตถวายอาหารช่วงเช้านะ แล้วก็เราตักรับประทานอาหารในนี้ด้วยว่าทานข้างนอกอาจารย์
ถวายบนถวายพระบนนี้
บนนี้ใช่ไหม
ถวายวัด
ตักรับมาทานที่นี่
เดี๋ยวจะประเคน
เอาประเคนที่นี่นะ
ที่นี่
เดี๋ยวพระรับออกไปรับประเคน คือเราประเคนที่นี่เลย
ประเคนที่นี่เลย
เอาก็ยกมาเลยก่อน เก็บหนังสือ